มานั่งเปิดตรงนี้ไม่มีครั้งไหนบ้างที่ได้ฮะ secret อะไม่เคยมีเลยอะคนดู คิดว่าน่าจะเป็นเทอร์จิสแหละ ไม่ต้องลุ้น หนึ่งสอง ฮึบ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันในมุมเดิมนะคะ กับการเปิดกล่องสุ่มครั้งยิ่งใหญ่รอบนี้เรามาเปิดกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเปิดพวกพวงกุญแจมาเยอะแล้วรอบนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ กับน้อง molly ซึ่งเป็น MEGA SPACE MOLLY วี สาม นั่นเองค่ะวู้ฮู้ เพิ่งเปิดขายกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ซึ่งจุ๊บแจงก็มีโอกาสได้ยกบล็อกมาทั้งนี่เลย ทั้งบล็อกเลยนะคะ เป็น Space Molly Mega ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวในบล็อกนี้เนี่ยจะเป็นตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าปกติเนี่ย สี่ร้อย กับ ร้อย ที่เขามาคู่กันจะมีพวก Powerpuff Girl เนาะก็คือจะเป็น Powerpuff Girl สี่ร้อย แล้วก็เป็นแบบสีนั้นในกล่องเขาก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มาเป็นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าจะมาอยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะ ในบล็อกนี้ก็จะมีทั้งเออเบสแมนกาฟิลอย่างงี้ก็มี แล้วก็จะมีพวกน้อง Care Bear ทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีตัวอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าเราจะได้ secret หรือเปล่า รู้สึกว่าจะมี secret ทั้งหมดสองตัว แล้วก็ super secret อีกหนึ่งตัวนะคะ แล้ว super secret เนี่ยจะเป็น Starry ด้วย อยากได้มากไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคำตอบกัน แต่ก่อนที่เราจะมาเปิดบล็อกนี้นะคะ เราจะให้ดูอันนี้ก่อนทุกคน นี่ <laughs> ของส่งมาจาก Pop Mart นะคะ อันนี้คือช็อปแท้ Pop Mart เลยนะคะ ทุกคนกล่องน่ารักมากๆ ซึ่งแจงเนี่ยมีโอกาสได้จุ่มในเว็บของเขานะคะ แล้วแบบตอนจุ่มเนี่ยแอบแบบ เหมือนจุ่มได้ทีละกล่องอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้สินะ ก็ดวงมันก็มา ก็ได้ secret อะเนาะแต่แบบเราจะมาให้ดูกันว่า secret เนี่ยจะน่ารักขนาดไหน อยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำ เห็นเขาแบบว่าเออขายกันแล้วก็แบบเออจุ่มเล่นเอานะคะ นี่ ทั้งหมดเลย ว้าว ก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นน้อง Monster Tear ซึ่งแจงก็รู้แล้วแหละว่าแจงอะได้ตัวอะไรมาบ้างนะคะ แล้วคือกล่องอะเขาอะไม่ได้แกะซีลเลยเว้ย อันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่ทุกคนให้ดู อันนี้เป็น secret จริงนะคะ เป็นสี original ดวงคนมันจะมาเนาะ ดวงมันก็ดีไง อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องลุ้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว อันนี้เป็น Spooky Kitty นี่ น้องเป็นกำมะหยี่นะคะ ทุกคนตุ้ยแต่ว่ารอยน้ำตามันแอบมีแบบ มีแผลอะตามีแผล เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้องน่ารักนะคะ เพราะว่าใจไม่ได้คิดใจนี่อยู่ละ เดี๋ยวเก็บเอง อ๋อ น้องมากับน้องแมวดำด้วยนี่ อ่า ตัวต่อไปนะคะกับ Monster Tear เหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็น Mister Invisible นะคะ เดี๋ยวจะแกะงานให้ดูว่างานเขาเป็นยังไง เป็นคุณลุงกำลังคาบไป สวยสวยตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะ นี่ อันนี้เป็นคุณลุงนะคะ แล้วก็เขาจะมีกระเป๋าเดินทาง แล้วก็ไปอะไรอย่างงี้มาให้ด้วย อ่ะ เรามาดู secret ของตัวนี้กันนะคะ คือเขาก็เขียนไว้แล้วแหละว่าเป็นเป็นตัว secret แต่ว่าเราจะแกะให้ดูละกัน ขออนุญาตกรีดกล่อง เพราะว่ากล่องน่าจะเก็บ นี่ห่อของเขาสวยมาก แล้วก็การ์ดนะคะจะเป็นแบบนี้นี่ Secret ของแท้ อันนี้คือจะเป็นการเปิด Secret ครั้งแรกที่ได้มาจากเว็บของ Pop Mart Thailand นะคะ นี่ทุกคน น่ารักมาก ตัว Secret เย้ บอกแล้วแจงอะมีดวงแบบว่ายกบล็อกอะไม่ค่อยได้หรอก Secret อะก็คือจะได้ Secret แบบว่าเวลาจุ่มอะไรที่มันแบบเดี่ยวๆอะไรเงี้ยคือได้จังเลย นี่ ถ้าใครคิดว่าน่ารัก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว้า คราวนี้เราได้ Secret มาถึงเวลาของ Space Molly Mega ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้แจงจะได้ Secret หรือเปล่านะคะ Secret ทั้งหมดสามตัวแต่ Super Secret คือ Starry แต่ว่า Secret รอบนี้เขาเอาตัวของโค้กที่มันเป็นโค้ก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะมาเป็น Secret ในคอนี้ด้วยนะคะปึ้ง มาแล้วจ้า หน้าตากล่องของน้องนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมดเก้ากล่องด้วยกันนะคะผมนี่ แล้ว Secret สามตัวเราก็ควรจะได้สักหนึ่งหรอปะทุกคนมามาลุ้นกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลย กล่องแรกขออนุญาตกรีดเป็นข้างล่างแล้วกันเนาะจะชอบแบบว่าสุ่ม ตัวขึ้นมาเลยมากกว่า โอ๊ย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 มา เราจะแกะดูกันที่ตัวแรก ตัวแรกก็คือ อุ้ยน่ารักมาก ตัวนี้เป็น Space Molly นะคะ น้องคือ Peach สองพันสิบหก นะคะ นี่ชื่อน้อง Peach ปืนหน้าตาเป็นแบบนี้ ปืนของน้องพีชทำดีมาก แล้วก็คือหมวกของเขาเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะคะ นี่ ว้าว ตัวแรกยังดีขนาดนี้ ตัวอื่นนี้ไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหน กล่องต่อมานะคะป้าบ ถุงเนี่ยรู้สึกว่าจะสีเดียวกันหมดเลยนะคะเจนจะไม่เห็นปืน อุ้ยตกใจหมดเลย กันชื้นหล่นชาดา กราฟฟิตี้ค่ะทุกคน ตรงพุงน้องเนี่ยมันมีแบบเม็ดๆด้วยนะ ทุกคนดูตรงเม็ดๆตรงพุงนะ เห็นปะมันขยับได้หมดเลย ข้างในตัวน้องขยับได้ขยับได้ หน้ากากเปิดได้เหมือนกันนะคะ ส่วนปืนเนี่ยรู้สึกว่าปืนของเขาจะเป็นสีสีแดงดำแดงขาว แล้วก็มีลายกราฟฟิตี้ด้วย เมื่อกี้ลืมให้ดูการ์ดการ์ดของเขาก็น่าจะตาจะเป็นอย่างนี้แหละนี่ ประมาณนี้ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีบอกนะคะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีรีส์สามแล้วนะจ๊ะ มา ตัวนี้จะเป็นตัวไหนนะ ทาดา อุ้ยน่ารักมาก ตัวนี้เป็นน้องเบสแมนนะคะ ก่อนหน้านี้เพิ่งขาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป เป็นผลงานที่เขา collabo นะคะ เป็นการ collab กันของศิลปินท่านหนึ่งนะคะ ข้างหน้าเนี่ยน้องจะเป็นแบบหน้าแบบนี้นะ แล้วก็มีขาวสองข้าง แต่พอเปิดมาก็คือจะเป็นหน้า molly แบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ข้างหลังมีคำว่าเบสแมนด้วย แล้วก็จะมีถังนะคะออกซิเจน เอ บี ส่วนปืนของเบสแมนเนี่ยก็จะเป็นสีนี้ นี่ และนี่ก็คือการ์ดของน้อง ออกไปสามตัวแล้วว่า secret ยังไม่มีแววเอาอันนี้ แต่ถ้ามี secret มันก็ดีไง กำไรชีวิต อึ๊บ ตัวที่สี่ได้แก่ ดื้อ Care Bear ค่ะตัวนี้เป็นน้องหมีเขียวนะคะชื่อว่า Good Luck Bear ตัวนี้น่ารักมากๆนะคะเพราะว่าอันนี้เปิดมาเป็นน้อง molly ตาเขียวด้วยทุกคนดู เห็นปะ แล้วก็ปิดหน้ากากมาก็จะเป็นหน้ากากของน้อง Care Bear แบบนี้เลยนะคะอันนี้งานดีมากข้างหลังเนี่ยเป็นใบ clover นะคะสี่แฉกก็คือสัญลักษณ์ของความโชคดีนั่นเองพร้อมกับปืนนะคะที่เป็นปืน สีเขียวเขียวขาวแบบนี้ การ์ดมันก็เหมือนกันแหละการ์ดเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วว่าแจงอ่ะชอบเขาอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ปะคือ Pop Mart อ่ะฉลาดเล่นเพราะว่าถ้าใครอยากจะเก็บ Care Bear อ่ะคือคุณจะซื้อแค่ซีรีส์นี้อย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าซีรีส์นี้มีแค่สีส้มกับสีเขียวถ้าคุณอยากเก็บสีชมพูม่วงฟ้าอะไรต่างๆนานาที่มันจะออกมาวางขายคุณต้องเก็บซีรีส์อื่นด้วยค่ะจะเก็บซีรีส์นี้อย่างเดียวไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายนะที่นักสะสมเนี่ยเขาจะชอบไปค้นหากันแจงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแจงชอบมากอันนี้พูดจริงๆกล่องต่อไปมาเลยกล่องที่ห้านะคะตัวที่เราได้คือ ชึบอุ้ยสีชมพูนะคะสดใสเชียร์แล้วก็ข้างในเป็นสำลีก้อนๆด้วยนะในตัวน่ารักมากสำลีก้อนๆแล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดหน้ากากได้เหมือนกัน นี่สีเขามันจะเหลือบๆนะทุกคนจะมีทั้งชมพูนะคะแล้วก็มีขาวจะเหลือบๆสวยมากปืนสีชมพูนะคะนี่ กับการ์ด มาเปิดกันต่อนะคะกล่องที่ห้าเอ้ยกล่องที่หก หกกล่องแล้วนะ เกินครึ่งแล้วนะ ยังไม่ได้นะ secret น่ะ มาแล้วจ้ายังไม่ได้ test เลยนะเนี่ยกาฟิลก็ยังไม่ได้นะคะ แล้วก็ Care Bear น้ำตาลมันไม่ใช่ส้มหรอตอนแรกนึกว่าเป็น Care Bear ส้ม แต่เป็นสีน้ำตาลหรอ secret ออกมาสักทีดิเบื่อแล้วเนี่ย เปิดบล็อกไม่เคยได้เลยชึบอุ้ยเทสสองน่ารักมากจ้าเอ๋ วันที่ค่ะ ข้างหลังของน้องนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แหละ อันนี้เป็นการ์ดของเขานะคะเทสสองแล้วก็จะเป็นปืนปืนก็จะเป็นสีนี้เลย นี่ สีแบบฉบับของเทสสองเลยนะคะเหลือแค่สามกล่องเท่านั้นเองอะทุกคนก็ ไม่น่าจะได้ลุ้นแล้วมั้งคะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกน้องก็น่ารักทุกตัวแหละ บอกแล้วยกบล็อกไม่เคยได้หรอกมานั่งเปิดตรงนี้ไม่มีครั้งไหนบ้างที่ได้ฮะ secret อะไม่เคยมีเลยอะคนดู มา ดูสิรอบนี้ตัวแหละ พร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม อุ้ยนั่นไงมาแล้วจ้า หมีตัวสีส้มนะคะจริงๆแล้วมันก็น้ำตาลแหละแต่ว่ามันไม่น่าใช่ส้มอ่ะมันน่าจะเป็นน้ำตาลมากกว่านะคะมีหูด้วยนะน่ารักมากเลยอ่ะจ้าเอ๋ ตาอะไรอ่ะเฮ้ยตาเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนี่ น่ารักมากน่ารักไหมคะ เอ๊ะแล้วก็ข้างหลังนะคะจะเป็นลายหัวใจแบบนี้เลยหัวใจตรงนี้แล้วก็หัวใจตรงถังออกซิเจนด้วยการ์ดก็จะเป็นแบบนี้ ติ้งส่วนปืนจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าคลิปนี้เนี่ยมันมีเสียงแบบแหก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 ขออภัยด้วยนะคะทุกคนคือคูป้าคือแบบว่าหอบไม่ไหวแล้วคือวิ่งเล่นมาแล้วก็หอบไม่หยุดสองกล่องสุดท้ายเอาจริงๆกาฟิลเนี่ยอยากได้นะ แต่ไม่เห็นกาฟิลไม่เห็นออกเลย หนึ่งสองทุกคนกาฟิล จ้าเอ๋ กาฟิลน่ารักก็น่ารักเกิน เบลอ น้องมีหางด้วยนี่อันนี้การ์ดของน้องนะคะเจ้ากาฟิลของเราแล้วก็ จะมีเป็นปืน สีเหลืองส้มแบบนี้เลยค่ะ กล่องสุดท้ายและความไววาตัวที่เราจะได้นั้นมันจะเป็นตัวของเทอร์ทริสถ้าเราไม่ได้ตัวนี้เราก็ได้ secret แล้วแหละแต่แจงคิดว่าเราน่าจะได้ตัวเนี้ยดวงของเรามันไม่ได้มากับการยกบล็อกเท่าไหร่แต่เราก็ไม่เคยน้อยใจกับโชคชะตาเพราะว่าเราก็ยังคงซื้อไม่หยุด เพราะว่าดวงของเรามันมากับการจุ่มแบบเป็นกล่องๆ มาดูกันสิคะว่ารอบนี้เราจะได้ตัวอะไร คิดว่าน่าจะเป็นเทอร์จิสแหละ ไม่ต้องลุ้น หนึ่งสอง ฮึบ กล่องสุดท้ายได้ secret ตกใจหมดเลยที่จะบอกว่าซีรีส์นี้มันจะมี secret ที่เป็นตัวนี้ แล้วมันจะเป็นโค้ก แจงได้ secret เมื่อกี้คือเอาตรงๆถอดใจแล้วนะแล้วมันเป็นกล่องสุดท้ายอ่ะแล้วคือตอนที่แจงเอามาแจงเอามาวางเรียงๆกันแบบ แบบเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วคือเราค่อยๆหยิบมาเปิดทีละกล่องแบบออกจากบล็อกแล้วก็หยิบมาเปิดอ่ะอันนี้คือตัวสุดท้ายที่เราจับมา secret ออกจ้า หนูน่ารักไหมคะพี่ๆตอน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก็คือก็ไม่ได้เก็บไงแล้วพอมาเห็นงานจริงนี่แบบไปซื้อ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะลูกเนาะ เดี๋ยวหาแบบหาตัวใหญ่มาให้นะ อ๋ออยากได้ตัวใหญ่ใช่ไหมได้ได้ ดูข้างหลังนะคะข้างหลังเขาจะมีแบบ เป็นลายของโค้กด้วยเป็นถังโค้กนะคะแล้วก็จะเป็นลายตรงนี้ บนหัวส่วนการ์ดของเขานะคะก็จะเป็น เอ๊ะ อุ้ยก็คือถ้าสมมติเราได้ secret อะทุกคนข้างหลังการ์ดของเขาจะไม่เหมือนอันอื่นนะคะจะเป็นลายนี่เป็นลายโค้กเลยเป็นโค้ก molly นะคะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้ปืนของเขานะคะจะเป็นปืนลายโค้กค่ะโคคาโคล่านะคะ นี่เป็นลายนี้และแล้วนะคะเราก็ได้มา ตัว secret ไม่ได้อยู่ที่ไหนเพราะว่าน้องมาอยู่ที่บล็อกของแจง ขนาดหมายังดีใจด้วยเลยอะ มาเจ้าของเสียงที่ดังเป็นไงดีใจไหมตัวนี้ก็คือตัว secret ของแจงเหมือนกันนะคะก็เป็นว่านะคะครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวถ้าจุ๊บแจงจะมาเปิดเป็นตัวอะไรนั้นจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะคะแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะได้ secret กันอีกไหมนะคะสำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เนี่ยเวลาหมีถ่ายคลิปเราก็แหกอะบ๊ายบายพี่ๆเขาดีๆก่อนเร็วบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย